สวัสดีค่ะ แฟนเพจที่รักของ Benz Motor Mall ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะเน้งก็พารถที่เป็นรถเข้าใหม่ New Arrival ของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถที่เรียกว่าท็อปในท็อปในท็อปนะคะ เพราะนอกจากจะเป็น SCLASS ซึ่งเป็นสุดยอดยนตรกรรมของ Mercedes-Benz แล้วเนี่ย คันนี้เนี่ยยังเป็นถึง เอส ห้าร้อย และไม่ใช่ เอส ห้าร้อย ธรรมดาค่ะ แต่เป็นถึง S ห้าร้อย อี AMG นะคะ ซึ่งเรียกว่าท็อปที่สุดแล้วนะคะของ SCLASS ตัวนี้ที่มีจำหน่ายออกมานะคะ เข้ามาพร้อมกับทั้งความหรูหรา ทั้งชุดแต่ง ทั้งออปชันที่ล้ำสมัยมากมายนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเนี่ยมาชมรีวิวแบบละเอียดละเอียดเหมือนมาดูกันที่โชว์รูมกับไลฟ์ของ Benz Motor Mall กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอพาทุกๆท่านเนี่ยมาชมความงามภายนอก และก็ความกว้างขวางใหญ่โตและความยาวถึงกว่า ห้า เมตรของ SCLASS คันนี้กันก่อนนะคะ SCLASS ตัวนี้เนี่ยออกมากันหลายเครื่องยนต์เหมือนเหมือนกันนะคะ ทั้งตัว สามร้อย นะคะ ที่เป็นตัวดีเซลไฮบริดแล้วก็ตัว ห้าร้อย อี คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเบนซินเอ่อ plug-in นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดเลยค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ AMG Sport Package นะคะทำให้ SCLASS ที่สวยงามหรูหราอยู่แล้วเนี่ยยิ่งดูเต็มดูอัดแน่นเข้าไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า AMG ซึ่งมีเส้นสายที่ดูสวยงามน่าหลงใหลนะคะ ไฟหน้าตัวท็อปนะคะที่มีdetail รายละเอียดมากมายกับความเป็น แอล อี ดี อัจฉริยะ แอล อี ดี Intelligent System นะคะ ที่หน้ากระจังของเราเราจะสังเกตเห็นตัวเบรก Distronic นะคะ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์เนี่ยวัดสิ่งกีดขวาง หากมีสิ่งใดมากีดขวางทางด้านหน้านะคะ รถก็จะทำการชะลอการเบรกอัตโนมัติเลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เขายังมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นชุดแต่งที่ออกแบบสร้างสรรค์มาเป็นอย่างดีสำหรับ SCLASS W สองสองสอง ตัวนี้นะคะ ในส่วนของกล้องนะคะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัวกล้องด้านข้างอีกด้วยค่ะ สวยงามมาก ๆ แล้วก็ใหญ่โตอลังการมาก ๆ นะคะ โดยเฉพาะรถเป็นสีขาวเนี่ยยิ่งทำให้ดูใหญ่อลังการเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ กันชนหลังแล้วก็diffuser ด้านล่างนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ มีตัวไฟนะคะ กับปลายท่อค่ะที่เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ เสริมสร้างความสปอร์ตให้มากขึ้น ภายใต้ไฟท้ายที่สวยงามดวงนี้นะคะ เราจะเห็นตัวช่องนี้ค่ะ ซึ่งนะคะต้องใช้กุญแจในการเปิด แล้วก็จะเป็นช่องที่เราใช้สำหรับชาร์จแบต plug-in นั่นเองค่ะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยนะคะ สามารถขับได้โดยการเติมน้ำมันเบนซินแบบปกติเลย หรือจะชาร์จไฟอย่างเดียว แล้ววิ่งแต่ไฟฟ้าล้วนแล้วไม่ใช่น้ำมันเลยก็ได้ หรือจะใช้เป็นโหมดผสมผสานกันก็ได้ เดี๋ยวจะไปโชว์วิธีการปรับตอนอยู่ข้างในนะคะ โดยถ้าเราชาร์จเต็มเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะ วิ่งใน range ได้ถึง สามสิบสาม กิโลเมตรค่ะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มีพื้นที่เก็บของที่กว้างพอสมควรเลยสำหรับรถ Plug-in Hybrid นะคะ ปิดฝาท้ายกันลงมาแบบ soft ๆนะคะสำหรับ SCLASS ตัวนี้มีกล้องถอยซ่อนอยู่ทางด้านหลังด้วยนะคะ พาทุกท่านนะคะมาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นความหรูหราภายในค่ะ ซึ่ง SCLASS เนี่ยบอกเลยว่าสวยล้ำสมัยแล้วก็หรูหรามากๆนะคะ เอ่อเข้าออกรถนะคะ Keyless Go ค่ะ ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ เปิดเข้าไปโอ้โหนะคะ พวงมาลัยนะคะ ไม้ AMG พวงนั้นค่ะ หรูหราน่าสัมผัส น่าลูบไล้มากๆนะคะ กับทั้งตัวไม้ที่เป็น finish แบบไม้เลยนะคะ แล้วก็หนังที่หุ้มอยู่ก็จะเป็นหนัง Nappa มีความเป็น multifunction นะคะ ควบคุมได้หลายอย่างนะคะ มีเกียร์ Direct Select อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ รวมถึงตัว Cruise Control นะคะ ซึ่งมีระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ ตัวจอนะคะจะเห็นเลยว่าใหญ่มากค่ะ เป็นจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอนะคะ ทั้งตัวบริเวณคนขับนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันอีกทีนึง ตอนนี้เนี่ยขอโชว์ในส่วนของเบาะก่อนนะคะ ซึ่งสวยงามแล้วก็ใหม่เอี่ยมอ่องมากๆนะคะ รถวิ่งมาแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เบาะเนี่ยเดิมๆมาเลยเป็นลาย diamond cut ค่ะออกแบบมาเป็นลายข้าวหลามตัดนะคะ แล้วก็ที่ออกแบบมาเนี่ยก็คือมีลักษณะเป็นรูนะคะ ที่ตัวหนังอีกด้วยนะคะ ดูสวยงามมากๆ ออปชันในบริเวณของด้านคนขับทางด้านขวาเนี่ยก็มีทั้งในส่วนของปุ่ม สตาร์ทนะคะ มีในส่วนของตัว Pre-Safe Brake นะคะ ที่วัดระยะจากทางด้านหน้ารถ แล้วก็มีในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นแล้วนะคะว่าเราเนี่ยมีกล้องอยู่รอบตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูออปชันภายในกันแบบเต็มๆอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยเข้าไปนั่งที่เบาะหลังนะคะ พร้อมๆกันนะคะ แล้วท่านไหนที่กำลังดูไลฟ์อยู่เนี่ยต้องบอกว่า Stay tuned อยู่กับเราก่อนนะคะ เพราะว่าทีเด็ดคันนี้เนี่ยอยู่ที่เบาะหลังซ้ายนะ ซึ่งท่านกำลังนั่งอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ว่ามีทีเด็ดอะไรนะคะ จอใหญ่มากนะคะ สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งหมด สอง จอนะคะ นี่คือกดปุ่มกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เราจะเห็นเลยว่ารอบคันนะคะ มีอะไรนะคะอยู่บ้างนะคะ เป็นสิ่งกีดขวางอะไรยังไงนะคะ อยู่บ้างเราสามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ตัวจอตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันเรียกว่ามากมายบรรยายไม่หมดนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะ เราสามารถที่จะควบคุมจอตัวนี้นะคะ ด้วย ทัชแพด นะคะ ที่อยู่ทางด้านล่างตัวนี้ค่ะ เปิดจอกันสักนิดนึงค่ะ ด้วยปุ่ม on นะคะ แล้วก็ อ่านะคะ command ก็จะเปิดจอ command ก็จะเปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ เราสามารถเข้าสู่ฟังก์ชันต่างๆ ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะคะ Media นะคะ การเชื่อมต่อกับตัวรถนะคะ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้าเมนูนะคะ ได้เลย เราจะเห็นเรื่องของแบตเตอรี่และปริมาณไฟเนี่ยในการชาร์จแบตเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ จะขอนะคะโชว์ว่าคันนี้เนี่ยมันปรับโหมดการขับขี่เนี่ยได้มากมายจริงๆนะคะ ตั้งแต่นะคะ E นะคะ อ่า นะคะ ตั้งแต่ตัว Hybrid Mode ก็คือขับทั้งน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าผสมกัน E Mode ก็คือไฟฟ้าล้วน แต่ตอนนี้เนื่องจากเราไม่ได้ชาร์จไว้ก็เลยไม่มีไฟอยู่นะคะ E Save ก็คือใช้ไฟฟ้าแต่แบบประหยัดนะคะ แล้วก็แบบชาร์จค่ะ ก็คือการขับด้วยน้ำมันนะคะ แต่ว่าเอาพลังงานจลน์ที่เหลือจากจังหวะชะลอเนี่ยไปชาร์จเก็บเข้าไปในแบตนั่นเองนะคะ นั่นก็คือโหมดชาร์จนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ setting ต่างๆเนี่ยของรุ่นนี้เนี่ยมันยังไฮโซมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งสีไฟ Ambient Light ที่แบบตอนกลางคืนเนี่ยเปลี่ยนรถคันนี้ให้เป็นเป็นเหมือนกับคลับหรูๆที่มีการใช้นะคะ Ambient Light ที่หรูหรามากๆนะคะ มีการตั้งค่านะคะอื่นๆได้อีกมากมายนะคะ มีอะไรอีกดีนะคะที่จะเล่าให้ฟังนะ เรียกว่าเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของช่วงล่างเองนะคะคันนี้อย่างที่ทราบกันว่า SCLASS เนี่ยมาพร้อมกับช่วงล่างถุงลม Airmatic นึกภาพเอาละกันค่ะว่าการนั่งอยู่บนลมนะคะมันจะนุ่มขนาดไหน แล้วด้วยความที่เป็น Airmatic Sport นะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะปรับให้แข็งหรือนุ่มก็ได้นะคะ ตามความต้องการของเราณสภาพถนนขณะนั้นเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะก็คือสามารถที่จะ เลือกนะคะในส่วนของความสูงนะคะ vehicle rising นะคะเนี่ยกดปุ๊บนะคะรถก็จะสูงขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าเป็นการสูบลมเข้าไปในช่วงล่างถุงลมของตัวรถนั่นเองนะคะ มองไปทางด้านบนนะคะ เราก็ยังเห็นหลังคาแก้วเต็มบานซึ่งใหญ่มากเพราะว่าเอ่อ SCLASS เนี่ยตัวรถก็ใหญ่มากอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังคาแก้วเต็มบานก็จะใหญ่บานกว้างมากนะคะ แล้วก็กินพื้นที่ไปถึงผู้โดยสารแถวหลังด้วยนะคะ SCLASS เนี่ยเรียกว่าให้ความสำคัญกับผู้โดยสารแถวหลังมากที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรถไซส์ใหญ่สุดนะคะ หลายๆท่านก็จะใช้ SCLASS โดยการมีคนขับให้นั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวตามเนงไปดูข้างหลังกันเลยนะคะ ว่าจุดเด่นของเขา อยู่ตรงไหนนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น AMG ตัวท็อปนะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านไหนเนี่ยเคยเห็นรายละเอียดรูปรีวิวหรือออปชันของคันที่เป็น Exclusive เนี่ยอาจจะมีไม่เท่านะคะ คันนี้นั่นเองนะคะ อ่า ขอเปิดมาก็เป็นออปชั่นเด็ดเลยก็แล้วกันนะคะ เบาะหลังเนี่ยก็สวยงามด้วยลาย diamond cut นะคะ แล้วก็มีความกว้าง legroom เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ประมาณ หนึ่ง ฟุต headroom เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เกือบ หนึ่ง ฟุตนะคะ กว้างขวางมากสบายอย่าบอกใครนะคะ พร้อมด้วยจอหลัง สอง จอซึ่งเป็น private นะคะ เราสามารถที่จะเลือกดูจอส่วนตัวของเราได้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็คือเบาะที่นั่งตรงกลางเนี่ยถ้าไม่มีใครนั่งเราสามารถที่จะปรับลงมานะคะ เป็นช่องวางของเก็บของแล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ เครื่องเสียง Burmester ค่ะกระหึ่มทั่วรถแน่นอนนะคะ แล้วค่ะออปชั่นเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เราสามารถที่จะปรับ SCLASS ซึ่งเป็นเก๋งคันนี้นะคะ ในปุ่มที่เป็นตัวรองนอนนะคะ ให้กลายเป็น flat bed เหมือนกับเก้าอี้ first class นี่นะคะ ในขณะที่เน้นกำลังกดอยู่นี้เนี่ยนะคะ ตัวเบาะหน้าเนี่ยมันเลื่อนไปเองอัตโนมัตินะคะ หุบหัวเบาะลงเพื่อไม่ให้บังทัศนวิสัยของเรา ถอยเบาะหน้าหายไปนะคะ แล้วก็ยกตัวเบาะนั่งขึ้น เพื่อให้ขาเราเนี่ยวางอยู่บนที่วางขานะคะ ในองศาที่สูงพอเหมาะนะคะ ไกลมากนะคะ ตอนนี้ขาไม่ถึงแล้วนะคะ ด้วยความขาสั้นของเราเองนะคะอ่าก็เรียกว่ากว้างยาวมากๆนะคะ คราวนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวเบาะของเราก็จะถูกปรับขึ้นนะคะ ยาวไปนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็นะคะตัว ที่รองนั่งของเรานะคะ สามารถที่จะปรับสูงขึ้นมาได้นะคะอ่านะคะ ให้เขาสูงนิดนึงนะคะอ่า นะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหมอนนิ่มๆนะคะ ที่เขาให้มาด้วยสามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้นะคะ เป็นที่รองน่องนิ่มๆเลยอ่านะคะ คราวนี้ค่ะทุกท่านค่ะ เราก็จะนะคะมี flat bed เป็นของตนเองนะคะ สามารถที่จะนั่งนะคะ นอนนะคะ พักผ่อนนะคะ แบบสบายมากๆเลยนะคะ ใน การเดินทางนะคะ ทุกๆจุดมุ่งหมายของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะคะ ความหรูหรา ออปชั่น ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สมรรถนะทั้งหมดนะคะ ที่ท่านเห็นนี้นะคะ ออกห้างมาเนี่ย หกเจ็ด ล้านนะคะ แต่ค่ะ แต่นะคะ เราจะขายแค่นะคะ สามล้านนะคะ สามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เรียกว่าเอา SCLASS Sale ครึ่งราคานะคะ ถูกกว่า Lazada สี่จุดสี่ นะคะ ก็ต้อง Benz Motor Mall แล้วนะคะ ในส่วนของของแถมนะคะ อลังมากนะคะ คันนี้เนี่ยอ่ะบอกไปนิดนึงนะคะ ว่าออกมาจาก Benz ทองหล่อ แล้วก็ service อยู่ที่ Benz ทองหล่อนะคะ ของแถมของเราเนี่ยมีแพ็กเกจเคลือบแก้วอย่างหรูนะคะ เคลือบแก้วของเราไม่ธรรมดานะคะ เราเคลือบด้วยแก้ว ตัวน้ำยาเคลือบแก้วเซรามิกนำเข้าจากต่างประเทศนะคะมีการอบด้วยเครื่องอินฟราเรดตามมาตรฐานแล้วก็ทำในห้องปลอดฝุ่นนะคะพร้อมแพ็กเกจดูแลและ renew เคลือบแก้วเป็นเวลา สอง ปี สี่ ครั้งนอกจากนั้นค่ะเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศให้ท่านอีกหนึ่งปีอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะหากท่านนะคะ คิดว่านะคะสุดยอดยนตกรรมคันนี้นะคะท็อปในท็อปในท็อปนะคะ S นะคะเหนือกว่า E เหนือกว่า C นะคะเหนือกว่าทั้งหมดแล้วล่ะของเบนซ์นะคะ ห้าร้อยนะคะเหนือกว่าตัว สามร้อย แน่นอนนะคะตัว AMG เหนือกว่าตัว Exclusive ค่ะเรียกว่าท็อปสามเด้งค่ะท็อปในท็อปในท็อปนะคะคันนี้ในราคาลดครึ่งต่อครึ่งนะคะ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะเรายินดีให้ท่านเนี่ยโทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาหากันได้ที่เครื่องหมาย at แล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นั่นเองนะคะวันนี้นะคะเน้งกับรถเข้าใหม่ฮอตๆนะคะอย่าง S ห้าร้อย AMG คันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะเน้งขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยค่ะแล้วในวันพรุ่งนี้เน้งจะมีรถเข้าใหม่อะไรมาแนะนำให้ทุกท่านชมอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะไลฟ์รีวิวของ Benz Motor Mall ด้วยค่ะวันนี้เน้งกับรถคันงามคันนี้ลาทุกท่านในไลฟ์นี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะหากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะกดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะและอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ